ช่วงชัชวาลคงอุดมตอบจดหมาย
คุณผู้ชมคะในช่วงคุณชัชวาลตอบจดหมายแฟนสยามรัฐนะคะวันนี้จะชวนพูดคุยกันถึงโฉมหน้าของครม.ยิ่งรักษณ์หนึ่งค่ะ โดยมีจดหมายนะคะมาจากคุณชาวบ้านพนัสนิคมนะคะเขียนมาสอบถามความเห็นของคุณชัชวาลนะคะเกี่ยวกับครม.ชุดใหม่เนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรนะคะแล้วก็ หน้าตาเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็จะทำงานได้ดีขนาดไหนนะคะรับมือได้หรือไม่กับปัญหาที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะไปพูดคุยกับคุณชัชวาลกันค่ะสวัสดีค่ะคุณชัชวาลคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณชาวบ้านพนัสนิคมนะคะก็เรียกว่าส่งจดหมายด่วนมาทางแฟกซ์เลยนะคะว่าพอเห็นครม.ชุด คุณยิ่งลักษณ์หนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่า เห็นชมหน้าแล้วเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็คิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คงจะรู้สึกผิดหวังนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะไม่เป็นตัวของตัวเองเอาเสียเลยนะคะในเรื่องของการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีเรียกว่าตามกระแสกดดันของภายในพรรคนะคะแล้วก็โฉมหน้าของรัฐมนตรีเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการจัดสรรตามโควต้าที่แกนนำพรรคนะคะจะส่งใครเข้ามาประกวดนะคะก็ทำให้กระแสสังคมเนี่ยก็มองว่าแม้มันไปเปรียบเทียบกับครม.ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่ผ่านมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยมีการดึงเอาคนเก่งๆนะคะมีฝีมือเนี่ยเข้ามาร่วมงานเรียกว่าเป็นที่ชื่อหน้าชูตาแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นได้อย่างสูงทีเดียวนะคะโดยเฉพาะ คุณ ชาวบ้านพนัสนิคมเนี่ยก็บอกว่าโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญคุณชัชวาลเห็นยังไงบ้างคะในส่วนของครม.ในส่วนภาพรวมในส่วนนี้ค่ะ
ภาพรวมนะสำหรับผมนี่นะมองว่า
ค่ะ
คงไม่เป็นไรหรอกเรื่องของเขาปัญหาเวลาทำเนี่ยเขาทำได้ได้หรือเปล่าตอนนี้เราคงจะไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปคิดว่าเอาแต่พวกเอาแต่อะไรเข้ามาเราผมผมไม่ค่อยคิดอย่างนั้นนะคิดว่า
อ๋อไม่ก็เป็นการบริหารการจัดการ
เออเพราะว่าบางทีมันคนหลายกลุ่มหลายฝ่ายเขาก็ต้องพยายามที่จะจะรักษาเอาไว้ไอ้ความเอ่อความรู้สึกที่มันดีต่อกันอะไรเงี้ย
ทางการเมือง อืม บริหารอำนาจค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะมีเสียบ้างได้บ้างอะไรเป็นธรรมดานะ
อืม ค่ะ
ก็เราก็ต้องดูเวลาเขาทำงานเนี่ย
ค่ะ
เขาทำได้ตามที่พูดไว้ไหมถ้าทำทำได้ที่พูดไว้เนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็ควรสนับสนุนเขานะ
ค่ะค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปคิดถึงก็กลับมาปั๊บพอเข้ามาก็ไม่ไม่ดีแล้วมันคงไม่ใช่อ่ะ
ค่ะเขาก็มองว่าไอ้แหมเป็นจัดการตามจัดสรรคุณชาวบ้านพนัสนิคมก็บอกว่าไปจัดสรรตามโควต้าอย่างนี้แล้วเนี่ยกลัวว่าจะแบบกลัวว่าประเทศชาติมันจะเป็นยังไงต่อไป
ท่านในอดีตนายกทักษิณท่านคงคิดว่ายังไงท่านก็เก่งอ่ะ
อืม
ยังไงท่านก็อาจจะกำกับดูแลได้อยู่เบื้องหลังถ้าจะบอกว่าถ้า
มีทีมส่งทีมงานมาช่วย
เออใช่ไหม
ช่วยในการสนับสนุนการบริหารนะคะค่ะ
อันนี้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ คือความรู้สึกเฉพาะส่วนตัวผมเนี่ยว่า
ค่ะ
ท่านก็คิดว่าท่านเก่ง
อืม
เพราะฉะนั้นใครก็ได้นั่งตรงไหนเดี๋ยวท่านช่วยกำกับดูแลเองแล้วจะบอกว่า ทักษิณไม่รู้เรื่องนี่มันตลกอ่ะ
ค่ะ
อย่าอย่าตลกเลยอย่าไปโกหกประชาชนเขาเลย
อืม
พูดเรื่องจริงไงก็พูดไปงั้นดีกว่า
ค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์ ก็จริงๆก็เป็นแค่ตัวแทนคุณทักษิณ
ค่ะ
ก็แค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะก็เลยก็ทำให้คนมองไปว่าไม่เป็นตัวของตัวเองบ้างอะนะคะ
ยังไงก็ไม่เป็นอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
จะเป็นได้ตั้งแต่เริ่มต้นก็ไม่ได้เป็นมาแล้วใครจะบอกว่าเป็นอ่ะ
อืม อือ
ถูกไหม
ค่ะแต่หลังจากนี้เนี่ยก็จำเป็นที่ต้องแสดงความภาวะผู้นำ
ก็ต้องแสดง
ค่ะ
ก็อาจจะเวลาจะพูดอะไรก็ต้องมีคนคอยกำกับบทให้หน่อยอ่ะ
อืม
ไม่ใช่พูดเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยจะรู้ทุกเรื่องคงไม่ได้หรอกอย่าให้เลยว่าเขาเลยเราเองถ้าถ้าสมมติเราเป็นเราเรายังพูดอะไรทุกอย่างเรายังพูดไม่ได้เลยเราต้องต้องขอ
ค่ะ อ๋อแน่นอนใช่ค่ะใช่ค่ะ หมายถึงว่าจะคงไม่ได้รู้ทุกเรื่อง
เออเราต้องขอขอปรึกษาหารือพรรคพวกก่อนหาเออ
ค่ะ ข้อมูล มีข้อมูลนะคะการจะเตรียมข้อมูลค่ะ
ใช่ไหม ต้องมีอ่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ค่ะก็ขอลงลึกไปนะคะคุณชาวบ้านพนัสนิคมเนี่ยบอกว่าในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศค่ะได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมาก ในเรื่องของคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลเนี่ยที่มาทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะเพราะเขาบอกว่า ไปดูจากรายงานวิเคราะห์ข่าวต่างๆเนี่ยบอกว่าเป็นญาตินะคะเกี่ยวดองกับพันตำรวจโททักษิณ จึงได้รับการแต่งตั้งเข้ามาตรงนี้เนี่ยจะเข้ามาทำงานไหวหรือเปล่านะคะเขาใช้คำว่าไหวหรือเปล่าเพราะว่าปัญหาคาราคาซังอยู่อย่างเช่นเรื่องปราสาทพระวิหารนะคะก็คงจะทำให้เป็นเป้าหรือว่าสายล่อฟ้าให้กับฝ่ายตรงข้ามนะคะทั้งพรรคฝ่ายค้านนะคะแล้วก็ กลุ่มพันธมิตรนะคะกลุ่มพันธมิตรค่ะขออภัยค่ะโจมตีได้นะคะตรงนี้เนี่ย คุณชัชวาลคิดเห็นยังไงคะ
กลุ่มมันทีนี้ตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะโจมตีหรือเปล่านะเพราะเราไม่รู้ว่าลึกๆแล้วเขาไปไปอะไรกันหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมเพราะนั้นไอ้พันธมิตรเราไม่ต้องไปพูดถึงแล้วล่ะเราพูดถึงคนไทยทั้งประเทศดีกว่าถ้าคุณคุณอะไรนะ
คุณสุรพงษ์ค่ะ
คุณสุรพงษ์เนี่ย
ค่ะ
เข้ามาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เชื่อนะในในความรู้สึกเชื่อว่า
ค่ะ
คุณทักษิณอยู่เบื้องหลังแน่นอนในการที่จะ
อืมอืม
ติดต่ออะไร
เรื่องของการ
ทางต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
แม้กระทั่งทางทาง
มีส่วนสนับสนุนนะคะ
เออ จะต้องเชื่อต้องปรึกษาหารือตลอด
ค่ะ
เพราะแกไม่เคยมีความชำนาญด้านนี้มาก่อนถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะก็
แต่คุณทักษิณให้มาอยู่ตรงนี้ว่าหนึ่ง การที่จะทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับการเดินทางทั่วทั่วโลก
ค่ะ
กระทรวงต่างประเทศเป็นคนที่ไว้ใจได้
ค่ะ
แกก็สบายใจ
ค่ะ
ไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรต่างที่จะทำให้แก เรียกว่าไม่ต้องอึดอัดอะนะ
ค่ะไม่ต้องถูกไล่ไล่ตามอะไรอย่างนั้นค่ะค่ะ
เอออันนั้นน่ะ แต่ตรงนี้ก็เชื่อคนก็ยังยังต้องดูอยู่ถ้าสมมติว่าตอนนี้เพื่อไทยมาเป็น
อืม
เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะมีการติดตาม ท่านนายกทักษิณมา
ให้กลับมา
เออใช่ไหมใช่ไหม
ดำเนินคดีในประเทศหรือเปล่าใช่ไหมคะ
เนี่ยต้องมีคนคอยดูอยู่แล้วหรือว่าอย่างอย่างเขมรเนี่ย
ค่ะ
ถ้าหากว่าคุณสุรพงษ์ไปทำอะไรให้ประเทศชาติเสียเปรียบฝ่ายเขมร
เรื่องผลประโยชน์อะไรต่างๆค่ะ
เออเรื่องนั่นน่ะ ที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันมันมีบ่อแก๊สมีอะไรในทางทะเลอะไรใช่ไหม
ในทางทะเลของค่ะทรัพยากรทางทะเลนะคะค่ะ
ถามว่าคนทั้งประเทศเนี่ยเขาจะยอมเหรอ
อืม
ถ้าทำอะไรที่มันไม่ถูกอ่ะอย่าอย่าคิดว่ามีอำนาจแล้วทำได้หมดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผมคนนึงไม่ยอมเด็ดขาดประเทศนี้ถ้าอยู่คุณจะไปทำอะไรให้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 
เสียเปรียบเกิดการเสียเปรียบอืม
ให้ เสียเปรียบเขมรเนี่ย มันก็มีมีเรื่องกันอะ
ค่ะ
เราผมไม่เคยออกไปเดินเลยนะ
ค่ะ
ไม่เคยตั้งแต่มีม็อบเม็บมานี่ไม่เคยไปเดินนะแต่ถ้าตอนนี้เอาแน่
อืมอืม
แล้วจะชวนคนออกไปเดินแล้วไม่มีกลัวเลย
ค่ะ
ถ้ามาทำให้ประเทศนี้ต้องเสียดินแดนเสีย
อืม เสียผลประโยชน์เสียดินแดนค่ะ
ถ้ามันมันเสียเพราะว่าจำเป็นต้องเสียเพราะแพ้เขาจริงๆ
อ่าค่ะ
แต่ถ้ามีการพลิกแพลงเล่ห์เหลี่ยมให้เสียอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเจอกันแน่
ค่ะ
จะเป็นใครก็แล้วแต่ อย่าว่าแต่คุณทักษิณเลยทั้งตระกูลทักษิณเราก็ไม่กลัว
ค่ะ
เราไม่สนหรอกว่าที่จะต้องไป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 กลัวคนอย่างนี้ถ้าหากว่าทำให้ประเทศเราเสียหาย
ค่ะค่ะ
คนไทยอีกเยอะแยะเชื่อว่าคงไม่ยอม
ค่ะก็เรียกว่าจะต้องช่วยกันจับตาด้วยนะคะติดตาม
อ่าใช่ไหมแต่ถ้าเขาทำดีเขาเข้ามาแล้วเขาทำนี่ประเทศนี้มันดีขึ้น เขาทำอะไรอย่างที่เขาพูดได้ทำให้คนยกระดับได้
ค่ะ ค่ะ
ชาวไร่ชาวนาดีขึ้นได้
ค่ะ
โอเคอย่างนี้เราต้องสนับสนุนเขาถูกไหมเพราะเขาทำให้ประเทศดีเราไม่เราอย่าไปอิจฉาเขา
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเขาเข้ามาแล้วคิดแต่จะเอาผลประโยชน์ใส่ตัวเองคิดแต่จะทำให้
ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่มีอะไรที่แอบแฝงซ่อนเร้นอยู่เนี่ย คงยอมไม่ได้
ค่ะค่ะทีนี้ค่ะก็คุณชาวบ้านพนัสนิคมบอกว่าถึงจะไม่พอใจเท่าไหร่เนี่ยแต่แต่ให้คะแนนครม.ชุดนี้เนี่ยหกถึงเจ็ดคะแนนเต็มสิบนะคะส่วนคุณชัชวาลเนี่ยให้เท่าไหร่
เพราะอันนี้ก็อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะหกเจ็ดคะแนนนี้
ค่ะแล้วคุณชัชนะคะให้เท่าไหร่คะชมหน้าดู
ก็คงจะ
ภาพรวมแล้ว
ใกล้เคียงกันอ่ะคงใกล้เคียงกันคงไม่ไอ้มากคงไม่มาก
ค่ะ
<laughs> ก็ก็ขนาดนี้เต็มที่
ค่ะ ก็คงหกเจ็ดอยู่ในระดับหกเจ็ดเรียกว่ากลางค่อนข้างสูงหน่อย
อ่าแต่ ก็อ่า อ่าก็ให้เขา
นะคะ
ลองทำงานดูก่อนนะ
เอาเอาไว้สักหกเดือนเรามาคุยกันใหม่อะไรอย่างนี้ดีกว่าคะ
อ่า ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ก็เขาทำไม่ได้เราค่อยว่าเขาอันนี้เขายังไม่ทำเลยเราไปพูดอะไรคงไม่ได้หรอก
ค่ะ ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งการที่ เราเป็นคนไทยอ่ะ
อืม
เราขอให้ใครก็ได้มาทำแล้วมันประเทศนี้เจริญเราพอใจแล้ว
ค่ะ
ตรงนั้นพอแล้วก็อย่าให้ประเทศชาติเราเสียเปรียบเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรื่องเขมรเนี่ยเป็นเรื่องที่เรา
ค่ะ ค่ะอืม
ต้องจับตามองให้ดีเพราะ
ค่ะ
ท่านไอ้ อดีตนายกทักษิณเนี่ยท่านก็สนิทกับคุณเซนมากถึงขนาดเคยเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ ด้านเศรษฐกิจค่ะ
อ่าตอนนี้พอ พอทางเพื่อไทยขึ้นไปรัฐบาลคุณเซนก็สั่งแล้วนี่ว่าให้สื่อเสืออะไรต่างๆอ่าให้โจมตีเพราะนั้น
ให้เลิกโจมตีค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องดู แต่ก็ น่าเป็นห่วงเขาเหมือนกันนะ
ค่ะ
ถ้าเขาทำดี ก็แค่เสมอตัวไอ้เรื่องนี้นะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าทำไม่ดีนะ
ก็ยิ่งถูกโจมตีหนักอืม
เออ เชื่อว่าเรื่องดินแดนของประเทศเนี่ยถ้ามันทำแล้วมันไปเสียเปรียบ โดยเจตนา
ค่ะ
เพื่อถ้าถ้าเป็นเป็นอย่างนั้นน่ะโดยเจตนาเพื่อจะให้เสียเปรียบเขมรเนี่ยเขาคงอยู่ยาก
ค่ะ
ใช่ไหมไม่คงไม่มีใครยอมหรอก
ค่ะ สมมติว่าคุณอพอเกิดพ่ายไปจริงๆโดยที่อาจจะมีแท็กติกเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะที่ทำให้ต้องเสียเปรียบเนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่าเอ๊ะบกพร่องโดยสุจริตเนี่ยอยากรับได้ไหมคะ
ก็ต้อง ก็ต้องเจอกับคนไทยทั้งประเทศอ่ะ
อืม
อย่างนี้เจอกันแน่
ค่ะ
ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
ค่ะ
คุณเจตนาให้ประเทศชาตินี้เสียหายโดยบอกสุจริตนี่มันคงไม่ได้หรอก
ค่ะ
นะ คงยอมไม่ได้
อืม
อันนี้คงยอมกันไม่ได้
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันคุณเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยตอนนี้คุณต้อง ต้องไปหาพวกไว้แล้ว
ค่ะ
จะรบเนี่ยคุณจะต้องต้องหาแนวร่วมไว้ก่อน
อืม
คุณอย่าคุณอย่าอย่าอย่าไปรบประเทศเดียว
ค่ะ
คุณต้องคิดถึงประเทศ
แนวร่วมของค่ะ
อื่นด้วยเออ ที่จะเอาเข้ามา
ค่ะ
นะมันถึงจะชนะไม่งั้นไม่มีทางหรอก
ค่ะในเวทีโลกนะคะค่ะ
นะ ก็คง <laughs> คิดว่า เขาคงไม่กล้ามั้งที่จะทำอะไรให้มัน
อืม
อะไรบกพร่องโดยสุจริต
ค่ะ
<laughs> แพ้โดยสุจริตนี่ไม่ได้นะ
ค่ะไม่ได้นะคะก็คงจะต้องต่อสู้แล้วก็ดำเนินการอย่างเต็มที่
อย่างนั้นเราคงยอมไม่ได้หรอกเราคนไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ชัดเจนนะคะคุณชัชวาลนะคะก็ให้ความเห็นนะคะว่าครม.ชุดนี้เนี่ยถึงแม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเนี่ยแต่ก็ขอโอกาสให้ได้ทำงานก่อนนะคะแล้วก็ขอให้ช่วยกันจับตานะคะในเรื่องของการทำงานว่าอย่าให้เสียผลประโยชน์ของประเทศชาติไม่ว่าในเรื่องใดๆนะคะแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนค่ะในเรื่องที่เป็นประโยชน์นะคะและก็ยกระดับนะคะคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณคุณชัชวาลมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ